ขอโอกาส พระสงฆ์ เถรานุเถระ ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดสวนดอกเป็นต้นเป็นประธาน ท่าน พระมหาบัณฑิต ญาณเมธีเจ้าอาวาสวัดคันธาราม ขอเจริญพร ท่าน นิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ดร.ชวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานบริหารกลุ่มชวีวรรณกรุ๊ป และ ท่านทานบดีญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ ถือว่า เป็น วาระ พิเศษอีกวาระหนึ่ง ที่ทางท่าน พระมหาบัณฑิต ญาณเมธีเจ้าวาดวัดคันธาราม ได้ ประกอบพิธีงานบุญมีการ บรรพชาอุปสมบท บวชพระบวชเณรจำนวน9รูป และก็พร้อมถวายเครื่องอัฐบริขารที่ขอบรรพชาบวชเป็นสามเณรให้กับนาคอีก จำนวน44คน นอกเหนือจากนั้น ก็มีงาน ทำบุญก็คือยกฉัตรทองคำ หลวงพ่อปลดหนี้ และก็องค์พระศรีวลีมหาเถระ ซึ่ง ฉัตรทองคำนั้นมี มูลค่าถึงทองคำ78 บาทนะก็เรียกว่าเป็นมูลค่ามหาศาล เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศล ที่ยิ่งใหญ่อีกวาระหนึ่งของ ท่านเจ้าภาพซึ่งนำโดยท่านดร.ชวีวรรณ คำภา รัตน มหารัตนอุบาสิกาที่ให้การอุปถัมภ์ การบำเพ็ญกุศลหลายๆอย่าง ในวัดคันธารามนี้ ก็ต้องขออนุโมทนากับ ท่านมหาบัณฑิต ที่จัดงานบำเพ็ญกุศล เรียกว่า มีกิจกรรมที่บำเพ็ญกุศลอย่างเสมอมานะเรียกว่าปีหนึ่งนั้นมีหลายครั้ง เป็นการ ชักชวนญาติโยมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ส่วนนั้นบ้างส่วนนี้บ้าง โดยเฉพาะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันจักรี ก็มีการบำเพ็ญกุศลหลากหลาย ส่วนหนึ่งนั้นก็ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ ให้ญาติโยมทุกท่านนั้นได้มีส่วนร่วม ในการ สร้างบุญสร้างกุศลเรียกว่าเป็นผู้นำบุญให้ญาติโยม การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความ สำคัญในชีวิตของคนเรา เราทุกคนนั้น จะ ไปไหนมาไหน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตจะเสื่อม ทั้งหมดทั้งมวลนั้น อยู่ที่ บุญกุศลคุณงามความดีต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตาม การที่ดร.ชวีวรรณคำภาการที่ญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ก็ตามหรือครั้งอื่นๆก็ตามนั้น เพราะเห็นความสำคัญของบุญว่า บุญนั้นเป็น ที่พึ่งอันประเสริฐของเรา พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาหนติปานินัง บุญที่เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกเบื้องหน้า การที่เราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้นั้น ถ้าเรามองจริงๆย้อนไปก็คือการ มีบุญนั่นเอง ตั้งแต่เราทุกคนได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา เพราะบุญกุศล ชักนำเพราะเป็นบุญกุศลเสริมส่ง เพราะคนที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้นั้น ไม่ใช่โชคช่วย แต่เป็นเพราะอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ต่างๆ อันนี้เป็นบุญขั้นแรกที่ทำให้เรา ได้ พบ ที่ส่งเสริมเรา ญาติโยมทุกคนก็ เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้ยึดมั่นในคำสอนของพระรัตนตรัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นว่าการที่เราทุกคนนั้นมีชีวิตรอดมาได้ประสบความสำเร็จได้นั้นเพราะอำนาจของบุญกุศล และไม่ประมาท ไม่ประมาทยังสร้างสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุญกุศลนั้น อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็เป็นที่พึ่งของเรา ตลอดกาลและตลอดไป เพราะฉะนั้นอย่างเช่น ท่านดร.ชวีวรรณคำภานั้น อาตมาภาพก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว ไปเห็น ที่ไปถวาย เป็นเจ้าภาพ แฟ้มและส่วนอื่นๆที่ งานสอบความรู้พระอุปัชฌาย์เมื่อ เดือนที่ผ่านมา ก็คุ้นหูอยู่ว่าดร.ชวีวรรณคำภานี่เคยได้ยินที่ไหน มาได้ยินที่วัด คันธารามนี่เองแล้วก็มาเจอโยมดร.ชวีวรรณคำภา ทราบว่า สร้างบุญสร้างกุศล ไปทั่วนะไม่ใช่เฉพาะวัดคันธารามแต่ว่าทั่วประเทศ อันนี้เป็นลักษณะของการสร้างบุญสร้างกุศลโดยมีใจยึดมั่นในบุญกุศลจริงๆเพราะฉะนั้นญาติโยมทุกคน เราอาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองมีสมบัติที่จะทำได้มากมายอย่าง ดร.ชวีวรรณคำภา แต่เราทุกคนสามารถที่จะสร้างบุญกุศล ทาน หรือบุญเพียงเล็กน้อยของเราให้มันยิ่งใหญ่ไพศาลได้ ก็คือการตั้งเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าทานของเราเนี่ยบุญกุศลของเราจะ เพิ่มพูนทวีคูณได้นั้น ต้องรักษาเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ทั้งสามเวลา พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ปุพเพวทานาสุมโน ก่อนจะให้ ต้องมีใจดีคือตั้งใจดี ถ้าทางจิตตังปสาทเยกำลังให้กำลังถวาย ต้องทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ทัตตวาอัตมโนโหติ ครั้นถวายแล้วให้แล้ว ต้องเบิกบานใจ อิ่มใจดีใจ เอสายัญยสะสัมปทา นี้เป็นความสมบูรณ์เป็นความบริบูรณ์ของทาน เพราะฉะนั้นญาติโยมไปทำบุญทำกุศลที่ไหนเนี่ยพยายามรักษาเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ ทั้งสามเวลา ก่อนญาติโยมจะมาทำบุญที่นี่ หรือจะไปทำบุญที่อื่นก็ตาม เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้นก็คือความ ตั้งใจ การตั้งใจดีการคิดดีนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญสร้างกุศล ญาติโยมก่อนจะมาก็คิดว่าวันนี้ จะมาร่วมกันยกฉัตร จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ บรรพชาอุปสมบท โดยเฉพาะการยกฉัตรเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพุทธบูชานั้น ถือว่าเป็นบุญกุศล ที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าการบูชาจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตาม พระสาวกก็ตามนั้นด้วยใจที่ศรัทธาด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ บุญนั้นนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ก่อนจะถวายก่อนจะทำบุญทำกุศลเนี่ย ต้องเริ่มก่อนนะเริ่มก็คือตั้งใจของเรา จิตใจที่ดีงามจิตใจที่วางไว้ถูกต้องนั้น จะบันดาลสิ่งที่ พึงปรารถนาทุกอย่าง พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าสัมมาปณิหิตังจิตตัง ไสยโสนังตโตกเร จิตที่วางไว้ถูกต้องจิตที่ตั้งไว้ถูกต้องนั้น จะบันดาลสิ่งที่พึงปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ซึ่งพ่อแม่ก็ให้เราไม่ได้ แต่จิตที่เราวางไว้ถูกต้องนั้นสามารถที่จะบันดาลให้ได้ เพราะฉะนั้นตั้งเจตนาให้สะอาดก่อนที่จะให้ตั้งเจตนาให้บริสุทธิ์ตั้งใจดี นะการตั้งใจดี พอเราตั้งใจดีแล้วเนี่ยนี่เป็นเบื้องต้นเป็นการเริ่มต้นเป็นการตระเตรียมสิ่งที่เราจะถวายเตรียมที่จะทำบุญ เจตนาต่อมาก็คือกำลังถวายกำลังให้เนี่ยถ้าทางจิตตังภาษาเทเย ต้องทำใจของเราให้สะอาดให้ผ่องใส นะ การทำใจให้สะอาดให้ผ่องใสนั้นจะเป็นการเพิ่ม ปริมาณเพิ่ม บุญกุศลนั้นให้มีผลานิสงส์ มากยิ่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นเจตนากำลังให้เนี่ยสำคัญ ญาติโยมเวลาทำบุญทำกุศลนั้น ต้องให้ทานต้องถวายทานอย่างให้นักอย่างการให้ทานอย่าง นักให้ทานมืออาชีพ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าการถวายทานอย่าง การให้ทานของสัพบุรุษหรือการให้ทานมืออาชีพนั้น ประการหนึ่งก็คือให้ทานด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อ นะศรัทธายะทานังเทติ ให้ทานด้วย ศรัทธาความเชื่อความเชื่อมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆอย่างที่สองก็คือให้ทานโดยความเคารพตั้งใจให้ ญาติโยมที่จะมาทำบุญในวันนี้หรือครั้งอื่นๆก็ตามนะเชื่อว่าญาติโยมมีความตั้งใจ นะตั้งใจเป็นเบื้องต้นตั้งใจถวายตั้งใจทำบุญทำกุศล และประการที่สามก็คือให้ทานตาม โอกาสที่จะพึงมีกาเลนะทานังเทติ มี ท่านมหาบัณฑิต สร้าง มีบุญกุศล ในวาระนั้นบ้างวาระนี้บ้าง ตามโอกาสญาติโยมมาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล หรือเห็นสถานที่นู้นที่วัดนู้นวัดนี้ มีการประกอบบุญกุศลต่างๆก็ไปร่วมโดย ไม่ยอมให้เสียโอกาส ที่เรียกว่าให้ทานหรือทำบุญตามโอกาสที่จะพึงมี เพราะชีวิตของคนเหล่านั้นหาความแน่นอนไม่ได้ มีโอกาสที่จะทำบุญต้องรีบทำ นะอันนี้ให้ทานตามโอกาส ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ก็คือให้ทานมุ่งที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนา และให้ทาน ไม่กระทบตนและคนอื่นก็คือตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อน นี่เวลาให้ทานต้องตั้งใจให้สะอาดผ่องใส ให้ทานอย่างนักให้ทานมืออาชีพ ท้ายที่สุด ทัตตวาอัตมโนโหติ ให้ทานแล้ว ต้องปลื้มใจปลื้มปิติกับสิ่งที่ เราทำลงไป ทานจะน้อยก็ตามมากก็ตาม เวลาเราปลื้มปิติยินดีเนี่ย เสมือนหนึ่งว่าเราปลูกต้นไม้ ต้นไม้มันจะออกดอกออกผลได้เนี่ย มันต้องให้ รดน้ำ นะต้นไม้มันจึงจะเจริญรุ่งเรืองได้ชั้นใดบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆถ้าเราปลื้มอกปลื้มใจเกิดปิติยินดีนั้นก็เสมือนหนึ่งว่าทำให้ทานของเราบุญของเรานั้นเพิ่มพูนทวีคูณ มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาศรัทธาตั้งก่อนให้กำลังให้หลังจากให้เสร็จแล้วปลื้มปิติยินดีนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะสร้างทำให้ ปริมาณบุญของเรานั้นเพิ่มพูนทวีคูณมากยิ่งขึ้น นะเป็นการสร้างคุณค่าเป็นการสร้างบุญกุศลของเราให้สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าญาติโยมทุกคนทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านดร.ชวีวรรณคำภาพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทุกท่านนั้นมีความเชื่อมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆจึงมาร่วมกับมหาบัณฑิตญาณเมธีนั้นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งนั้นบ้างสร้างสิ่งนี้บ้างอันนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ส่วนอื่นๆนั้นญาติโยมทุกคนนั้นได้มาร่วมเป็นลำดับมาเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลทั้งการทำบุญบรรพชาอุปสมบทพระเณร9รูปแล้วก็ถวายเครื่องอัฐบริขารพร้อมทั้งการ ยก ฉัตรทองคำทั้งหลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็พระศิวลีมหาเถระซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเถระที่มี ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นพระเถระที่มีลาภมาก เพราะฉะนั้นญาติโยมทำบุญกุศลส่วนนี้ก็คงจะเป็นคนมีลาภมีสิ่งที่ดีงามต่างๆนั้นเกิดขึ้นแก่ตัวเราเพราะบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่จะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า เอสะเทวมนุสสานัง สัพพะกามทโทนิธิ ขุมทรัพย์ ที่บันดาลสิ่งที่น่าปรารถนาทุกอย่างนะ ซึ่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาได้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะเป็นมนุษย์สมบัติก็ตามสวรรค์สมบัติก็ตามนิพพานสมบัติก็ตามนั้นทั้งหมดทั้งมวลจะสำเร็จได้เพราะบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆเพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ญาติโยมสร้างในวันนี้ก็จะก่อให้เกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติให้เกิดมีแก่ทุกท่านอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาถ้าใช้เวลามากไปเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะ ไม่ได้ฉันเพลนะก็ขอเวลาเพียงสั้นๆแค่นี้ ในที่สุดนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายประมวลบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆนั้น น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพรชัยมงคลให้พระองค์ท่านพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ให้ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกร ชาวไทยตราบนานเท่านานพร้อมกันนี้ก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีทั้งมวลนั้นจงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยดลบันดาลประทานพรให้ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นผู้ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยอุปสรรคและพยันตรายต่างๆเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติประสงค์สิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมดังความประสงค์ในสิ่งนั้นโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สาธุเรียนเชิญทุกท่านกรวดน้ำรับพรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา วิวาชันตุสัพพโรโค วินาศ